ท้ายยูแบบสวมจากร้านเราค่ะ จะมีเดือยยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเชื่อมนะคะ แค่สวมเข้าไปแล้วก็ตอก ฝังไฟเนียนๆนะคะ เสมอร่องกับตัวยู เหล็กที่ตัดออก เราฝังไฟจะเสมอกันกับเหล็กที่เราตัดออกนะคะ เห็นไหม งานจะเนียนๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคานยึดหางปลายึดทะเบียนค่ะ ในไฟ แอล อี ดี เส้นนี้จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวา ไฟเบรก ไฟขอทาง ในตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สามารถสั่งทำ inbox ทักแชทมา แต่เราต้องแจ้งก่อนว่างานเป็นงาน handmade ทำขึ้นทีละชิ้น ทีละชุด ไม่มีของสต็อกนะคะ เนื่องจากทำไม่ทันเนาะ ลูกค้าที่มัดจำจองคิวแล้วก็รอคิวส่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคิว ก็ถ้าแม่ค้ารับงาน แอดมินรับงาน แล้วแจ้งว่าให้มัดจำงานจองคิว ก็ค่อยโอนมามัดจำนะคะ ถ้ายังไม่ได้บอกว่ารับงานหรือว่ามัดจำก็ไม่ต้องโอนมาเนาะ ตามนี้เลย สามารถเข้าไปดูงานที่เพจเบาะ จี พี เอ็กซ์ Legend ช่อง YouTube สุขชัยการช่างนะคะ หรือว่า Facebook เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นุชรินทร์สุขชัยค่ะ ติดตามกันได้นะ โอเคนะ